นะนำตัว DR ตัวใหม่ที่จะเทรดสัปดาห์หน้านะครับตัว trip.com นะครับสวัสดีครับพี่
มาดูในส่วนของรายได้ที่แบ่งตามกลุ่มนะคะ
เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงต่อไปกันก็จะเป็น DR ดีต่อใจนะครับซึ่งวันนี้น้องอินมานั่งกับเรานะครับเพื่อที่จะแนะนำตัว DR ตัวใหม่ที่จะเทรดสัปดาห์หน้านะครับตัว trip.com นะครับสวัสดีครับอิน
สวัสดีค่ะพี่มนต์ก็ วันนี้นะคะมีตัว trip.com นะคะจะเข้าเทรดเขาจะเข้าเทรดในวันที่ 11 มีนานะคะก็เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังว่าตัวนี้น่าสนใจยังไงนะคะแล้วก็มี investment idea ยังไงพร้อมกับอัปเดตตัว DR ที่เราเคยพูดไปนะคะว่าตอนนี้วิวเรายังคงเดิมอยู่หรือเปล่าเป็นยังไงนะคะ ก็ตัว trip.com นะคะเขาเป็นเหมือนออนไลน์ Travel Agent ค่ะให้จองคล้ายๆที่พักแล้วก็ตั๋ว สำหรับท่องเที่ยวทุกอย่างเลยคือแอปเขาค่อนข้างครอบคลุมมากนะคะก็เขาถือว่าเป็นผู้นำในด้านนี้นะคะ โดย trip.com เนี่ยเป็นของจีนนะคะ คือหลายๆคนอาจจะเห็นแล้วอาจจะไม่รู้นะคะว่าหรือว่าไม่คิดว่าเป็นของจีนแต่ว่าจริงๆเนี่ยเป็นของจีนแล้วตอนเนี้ยเขากำลังเพิ่ม market share นะคะทั้งในประเทศจีนเองแล้วก็ในต่างประเทศโดยเฉพาะในส่วนของเอเชียแปซิฟิกอะค่ะแล้วก็ เขาเนี่ยแนวโน้มก็น่าจะยังสามารถขยายต่อได้นะคะโดย market share ของเขา ถ้าในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยก็จะอยู่ในฮ่องกงสิงคโปร์นะคะเป็นอันดับ1แล้วก็รองลงมานะคะเป็นมาเลเซียไทยญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีค่ะ แล้วก็ เขาเนี่ยมี แอปเขาอะเป็น one stop service travel platform นะคะที่ครอบคลุมบริการสำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็มีฐานผู้ใช้ที่มียอด engage สูงมากนะคะซึ่งเขาเนี่ยเน้นในด้านของ quality ในการให้บริการคือมี call center ถามตอบ 24 ชั่วโมงนะคะแล้วก็ เน้นในด้านของ product offer นะคะก็คือให้ดีลที่ดีกับลูกค้านะคะ ส่วนของ productivity เนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะคะเขามีการนำ AI เข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ช่วยลดต้นทุนนะคะอย่างไตรมาส 4 ที่ผ่านมาเนี่ยรายได้ของเขานะคะ operating margin เนี่ยถือว่าโตมากกว่าคาดนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าใน domestic อะค่ะ เขานำ AI เนี่ยเข้ามาช่วยเหมือนคล้ายๆเป็น วาง Gen AI เนี่ยเข้ามาช่วยเกี่ยวกับ การแนะนำลูกค้านะคะในส่วนของ Domestic ส่วนผลประกอบการไตรมาส 4 นะคะ ออกมาแข็งแกร่งค่ะซึ่งเขาเพิ่งประกาศไปเมื่อช่วง วันที่ในช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านะคะก็ รายได้รวมของเขานะคะอยู่ที่ 12.7 พันล้านหยวน ก็โต 23% year on year นะคะ สูงกว่าที่ตลาดคาด แล้วก็โตกว่าคาดในทุก segment นะคะ ส่วนกำไรเนี่ยอยู่ที่ 3,000 ล้านหยวนนะคะ ก็โต 11% year on year จาก operating margin ที่ขยายตัวนะคะ แล้วก็ในส่วนของ demand เนี่ย ก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะคะ เพราะว่า ผู้บริหารเนี่ยเขาพูดใน ตัว webcast ของเขาว่า โตหลักๆเนี่ยก็คือจาก demand การท่องเที่ยวที่ยังสูง ซึ่งมาจาก อย่างกลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มคนอายุน้อย เขาเรียกว่า Young Gen กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่เพิ่งเกษียณอายุ ซึ่งกลุ่มที่เพิ่งเกษียณอายุเนี่ยเขามีกำลัง คล้ายๆเหมือนกำลังซื้อมากกว่า สูงกว่า average เนี่ยประมาณ 30% ส่วนตัว Young Generation เนี่ยคือเขาเหมือนเป็น entertainment บวกกับการท่องเที่ยว อย่างสมมุติว่าไปดูคอนเสิร์ตพร้อมกับ ไปเที่ยวด้วยค่ะในต่างประเทศนะคะ ซึ่ง ขนาด ตัวทั้งปีของเขานะคะ full year รายได้เนี่ยจะอยู่ที่ 53.3 พันล้านหยวนนะคะ ก็โต 20% year on year แล้วก็กำไรเนี่ยอยู่ที่ 18,000 ล้านหยวน ก็โต 37.4% year on year นะคะ
ต้องยอมรับเลยพี่เป็นหนึ่งในลูกค้า <coughs> ลูกค้าหลักเลยแหละใช้ trip.com ตลอดแล้วก็อย่างที่น้องยินบอกเลย ไม่เคยรู้ว่าเป็นของจีนเข้าใจว่าเป็นของต่างชาติเพราะว่าในตัวแอปอะไรต่างๆเนี่ย ต้องยอมรับว่าทำมาค่อนข้างดีและใช้ง่าย น่าสนใจทีเดียว
ค่ะก็ทีนี้มาดูในมุมมองของทาง partner เรานะคะทางเจฟฟรีย์นะคะก็ทางเจฟเนี่ยยังเชื่อว่า Trip.com จะสามารถเพิ่ม Market Share ได้ทั้งในเอเชียแปซิฟิกแล้วก็ไม่ใช่เอเชียแปซิฟิกนะคะเพราะว่าจริงๆ Non Asia Pacific เนี่ย Market Share เขายังต่ำอยู่นะคะซึ่งกลยุทธ์ในตอนนี้เขาก็ ต้องการที่จะเพิ่มเกี่ยวกับเป็นเหมือน International Revenue นะคะแล้วก็เพิ่มฐานลูกค้าซึ่งตรงเนี้ย ก็ ถือว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่กดดันเขาเรียกว่า นักวิเคราะห์อะค่ะหลายๆโบรกเนี่ยก็คาดว่าผล ตัวการขยายของเขาเนี่ยมันจะไปกดดันตัว Margin นะคะในปีนี้แต่ว่าเราก็ไปรอดูกันอีกทีก็ได้ว่า เขาจะ beat ได้ไหมเพราะว่าในไตรมาสที่ผ่านมาเขาก็ beat ตัว Operating Margin ได้นะคะถ้าเขาสามารถจัดการตัว Fixed Cost ได้แล้วก็สามารถ Scale up ได้ไวขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นอีก Catalyst หนึ่งที่จะหนุนให้กำไรเนี่ยขยายตัวได้มากขึ้นนะคะ โดยสำหรับ ตัว 1Q นะคะ ก็คือไตรมาสถัดไปเนี่ย ทางเจฟก็คาดว่ารายได้ของตัว Trip.com เนี่ยก็จะเติบโตในทุก segment เหมือนกันนะคะ ที่ 13.8 พันล้านหยวน ก็โต 16% year on year นะคะ แล้วอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยก็จะทรงตัว year on year ที่ 80.5% ก็ลดลงมานิดหน่อยนะคะ
โอ้ margin สูงมาก
ใช่ค่ะ margin สูงมาก แต่ว่าเขามี fixed cost เยอะทำให้ operating margin ก็คาดของไตรมาส 1เนี่ยอยู่ที่ 27.5 ค่ะ
ก็เยอะอยู่ดีนะ <chuckles> อืม
ใช่ค่ะ ก็ยังเยอะ ส่วน สำหรับทั้งปีนะคะ ปี 2025 เนี่ย ก็คาดว่ารายได้จะอยู่ที่ 60.7 พันล้านหยวนนะคะ ก็เพิ่มขึ้น 13% year on year อัตรากำไรขั้นต้นลดลงเหมือนที่กล่าวไปก่อนหน้านะคะ
อืม
ว่าเขาคือforecast เนี่ยจะค่อนข้าง conservative นิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาก็คือมีการลงทุนต่างประเทศเพื่อขยายฐานลูกค้าใหม่ ซึ่งการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยมันก็จะไปเพิ่ม ต้นทุนในส่วนของSelling and Marketing นะคะ เพื่อทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้จักแบรนด์ตัว trip.com มากขึ้น แล้วก็อาจจะมีเรื่องดีลอะไรที่แบบแข่งขันเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ โดยมูลค่าเหมาะสมนะคะ หุ้นแม่ของตัว trip.com เนี่ยอยู่ 9961 HK นะคะ อยู่ที่ 603 ดอลลาร์ฮ่องกงนะคะ แล้วก็เขามีตัว DR เทรดอยู่ที่ สหรัฐด้วย ก็คือชื่อว่า TCOM นะคะ ก็ให้ target price อยู่ที่ 77 ดอลลาร์นะคะ ก็ถ้าแปลงมาเป็น DR ไทยก็คิดเป็น 2.6 นะคะ
อืม
สำหรับตัวมูลค่านะคะ PE เนี่ย Trip.com เนี่ยสำหรับปี 25 ก็คือปีนี้นะคะ อยู่ที่ 17 เท่า แล้วก็ปี 26 เนี่ยอยู่ที่ 15 เท่านะคะ จากกำไรที่คาดว่าจะทรงตัวในปี 25 นะคะ แต่ว่าจะไปเติบโต 14% เนี่ยในปี 26
อืม
ก็คือถ้าเบสในเรื่องการเติบโตในระยะยาวเนี่ย ถือว่าทริปเขาก็ยังมีศักยภาพอยู่นะคะ
อืม
มาดูในส่วนของรายได้ที่แบ่งตามกลุ่มนะคะ ก็จะเห็นว่ารายได้ในกลุ่ม ที่มีสัดส่วนมากที่สุดเนี่ย ก็จะเป็นรายได้เกี่ยวกับการจองห้องพักนะคะแล้วก็เป็นเหมือนtransport
อืม
ก็คือพวกจองเที่ยวบิน
อืม
นะคะ แล้วก็ ในส่วนของ domestic เนี่ยก็เป็นรายได้หลักคือ 67% ส่วน trip.com เนี่ยอยู่ที่ 10% แต่ Trip เนี่ยเขาโตดีมากนะคะ อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ย Trip ถือว่าเหมือนโตเด่นเลย แล้วก็ผู้บริหารเนี่ยเขาก็มีแผนที่จะเพิ่มสัดส่วนรายได้ ตรงตัว trip.com เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกนะคะ อันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ภายใต้ trip.com นะคะ ก็จะมีอันแรกเนี่ยเป็น trip.com อันที่2ที่เป็นตัวปลาโลมาเนี่ยเรียกว่า Ctrip นะคะ แล้วก็ที่เป็นรูปอูฐเนี่ยเรียกว่าQna ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหม แล้วก็มีตัวของ Skyscanner Travel Fusion แล้วก็Travix ซึ่ง ตัวปลาโลมากับตัวอูฐอะค่ะ จะเป็นเหมือนแอปที่ใช้เฉพาะแค่ในจีน
อืม
ใช่ อย่าง trip.com Global ใช่ไหมคะ แล้วก็ส่วน Skyscanner Travel Fusion แล้วก็Travix เนี่ยจะอยู่ในยุโรปเป็นหลัก ตลาดหลักของเขาอยู่ในยุโรป ก็ถ้าจากอันนี้ก็จะเห็นว่าเขามีแอปพลิเคชันในมือค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งเขาอะ ลักษณะคือเขาไป acquisition มาจาก
อืม
แต่ละประเทศนะคะ เพื่อ ขยายนะคะ แล้วก็คือพวกนี้เขาจะมีฐานลูกค้าอยู่แล้วนะคะ
โหพี่ใช้
ซึ่ง
trip.com กับ Skyscanner ตลอดเลยนะ
ใช่ก็เป็นของเขาหมดเลยใช่ค่ะ
เพิ่งรู้เป็นของเขา อืมนี่ลูกค้าหลักเลยนะเนี่ย
ก็ถือว่ากินรวบในระดับหนึ่งนะคะ
อืม
ค่ะ ส่วนของ valuation นะคะ ก็ จะเห็นว่าตัว gross profit เนี่ยปี 25 เนี่ยอาจจะติดลบนิดนึงนะคะ เพราะว่าด้วยประมาณการที่อย่างที่บอกไปว่าทุกที่ค่อนข้าง conservative แล้วก็กังวลเกี่ยวกับ
อืม
margin นะคะ แต่ว่าจะไปโต 16% นะคะในปี 26
อืม
ซึ่ง PE ของเขาเนี่ย17 เท่า 15 เท่านะคะ ตรงเนี้ยต่ำกว่ากลุ่มนะคะ คือ peer ของเขาเนี่ยอยู่ที่ ถ้า local เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 เท่า
อืม
ถือว่าถูกมาก แล้วถ้าเทียบกับอย่าง Booking ฝั่งอเมริกาที่ก็มีเป็น DR แต่ว่าเป็น DRX เหมือนกันเนี่ย Booking ก็อยู่ที่ 20 กว่าเท่านะคะ ก็ถือว่าตัวเนี้ย valuation ค่อนข้างถูก
อืม
อยู่นะคะ อันนี้เป็นตารางนะคะที่อยากให้ดูว่าอันนี้ทางเจฟทำ estimate ไว้นะคะว่า ตัว Sales and Marketing Expense เนี่ยจะเพิ่มขึ้นแล้วก็
อืม
ในปีนี้นะคะแล้วก็ทำให้ Operating Margin เนี่ยลดลง คือทางเจฟคาดทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ 24.6 นะคะซึ่งก็จะเห็นว่าลดลงจากปี
อืม
2024 แล้วก็เดี๋ยวจะขออัปเดตในส่วนของตัว DR ที่เราเคยแนะนำไปนะคะ ก็คู่แรกขอเป็นบาบากับ Tencent นะคะ
อืม
ถามว่าเราก็ยังคงชอบอยู่นะคะ เพราะว่าตัวบาบากับ Tencent เนี่ยถือว่าเป็น คนที่ได้ประโยชน์อันดับแรกๆนะคะสำหรับในเรื่องของ AI แต่ถามว่าเราชอบตัวไหนมากกว่ากัน ก็คือเรายังชอบบาบาเหมือนเดิมนะคะ
อืม
คงวิวเดิม เพราะว่า ตัวบาบาเนี่ยเขาเป็นคล้ายๆเหมือน ทำเกี่ยวกับ AI Infra แล้วก็เขาอาจจะได้ประโยชน์ในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจจีนที่เรารอการประชุมอยู่ในตอนนี้นะคะ
อืม
ส่วนตัว Tencent เนี่ยอัปเดตข่าวก็จะมีตัวแชทบอทชื่อหยวนเปาของเขานะคะ
อืม
ที่มียอดโหลดเนี่ยในApp Store เนี่ยสูงสุดแซงหน้า DeepSeek ไปแล้วนะคะก็แต่ว่าแอปเนี้ยของเขาเนี่ยมันเป็นการ
อืม
integration กับตัว DeepSeek ด้วยนะคะก็ทำให้เหมือนประมวลผลได้เร็วขึ้นแล้วก็มีความแม่นยำมากขึ้นนะคะ
อืม
ส่วน ตัว NVIDIA นะคะก็เรายังคงวิวเดิมก็คือ concern ในเรื่องของตัว Margin ที่จะลดลงนะคะซึ่งเราต้องจับตาดูว่า
อืม
Blackwell ตัวชิป Blackwell เนี่ยจะ ramp up ได้ไหมแต่ว่าโทนของบริษัทเนี่ยเขาก็บอกว่าคือเขามี positive tone มากขึ้นเพราะว่ารายได้ Blackwell ในไตรมาสที่ผ่านมาที่เขาประกาศเนี่ยถือว่าเพิ่มขึ้นเร็วกว่าคาดนะคะอยู่ที่ประมาณ 11,000 ล้านดอลลาร์ซึ่งบริษัทเขาคาดไว้น้อยกว่านี้นะคะ แล้วก็จะมีอีเวนต์นะคะที่อาจจะเป็นเหมือน positive sentiment ก็คือตัวGTC ที่ทางคุณเจนเซ่นหวงเนี่ยก็บอกว่าเขาจะไปเปิดตัว Blackwell Ultra ในงานนั้นก็
อืมอืม
อาจจะติดตามกันนะคะแล้วก็ PE ของตัว NVIDIA ตอนนี้คือราคาลงมาเยอะมากๆแล้วนะคะ PE เขาสำหรับปี 26 กับ 27 เนี่ยอยู่ที่ 25 เท่ากับ 20 เท่าก็ถือว่าลงมาต่ำกว่า average แล้วนะคะ
อืม โอเคได้ครับขอบคุณน้องยินมาอัปเดตเรื่อง DR กันนะแล้วก็เตรียมเทรดกันนะครับ11มีนาตัว trip.com เพราะว่าผมก็เป็นลูกค้าประจำเลยนะเพิ่งรู้ว่าเป็นของจีนนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ potential ค่อนข้างดีเลยนะครับขอบคุณยินนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ